อ่ะสวัสดีค่ะพบกับพี่น้ำเหมือนเดิม
ของเข้าแล้ว รอบนี้จะเป็นงานจะเปิดกระสอบให้ดูจะเป็นงานวัยรุ่นกับงานคนทำงานใส่
ไม่ใช่มันเข้าทุกวัน เอ้ยไม่ใช่มันเพิ่งเข้า <laughs> มันเข้าทุกวัน
เข้าทุกวัน แต่ว่ามีลูกค้าตลอดเนี่ยช่วงนี้ไม่มีฝนนะฝนก็ตกมาอีกแล้วสองสามวันเนี่ย เอาว่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูงานวัยรุ่นขายดีแล้วกันเป็นงานวัยรุ่นที่ว่าเป็นแต่เป็นแบรนด์เนมนะเป็นสไตล์ที่วัยรุ่นใส่กับคนทำงานชอบใส่อ่ะ
โอเค
เออ
ตัวนี้ขายดีเลยแหละ
เออเดี๋ยวพี่น้ำเปิดให้ดู รีวิวให้ดู
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย แล้วที่ร้านเราส่งอย่างนี้นะ
ใช่
ส่งขั้นต่ำก็ห้าสิบคู่
เดี๋ยวดูให้กองดูกองนี้นะนี่นี่เปิดเปิดว่างแล้วนะก็จะเป็นแบรนด์เนมอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น เอ่อโทนโทนสีขาววัยรุ่นนักศึกษาอะไรใส่ท่องใส่เที่ยวใส่ทำงานอะไรพวกนี้ครับ จะเป็นติดแบรนด์นะสีดำก็มีนะสีพื้นก็มี
ส่งคู่ละร้อยห้าสิบและที่สำคัญลูกค้าเลือกเองได้ได้ด้วย
เออร้านเราคัดได้ร้านไหนคัดไม่ได้มาร้านเราคัดได้แล้วนะเออ
ไม่ต้องเหมา ไม่ต้องเหมายกกระสอบ ไม่ต้องเหมายกกอง
คัดทีละคู่อยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลทางไลน์
เออวิดีโอคอลเลือกได้ทีละคู่ของเราจะไม่มีขาดหน้าเท้า
อ่านี่ให้ดู แล้วส่วนมากจะเป็นเบอร์ผู้ชาย
ไม่มีขาดเย็บหน้าเท้าตัวนี้
อ่าเบอร์
New Balance สี่สอง
เบอร์เบอร์มาตรฐานเบอร์ใหญ่อย่างเดียวสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามประมาณนี้สี่สี่
วิเซนเต้ตัวนี้สี่สามค่ะวิเซนเต้นะ
ประมาณอ่าสี่สามสี่สี่เลย
สมอคว่ำ คือจะไม่มีขาดเย็บนะไม่มีขาดเย็บหน้าเท้านะคะ
อันนี้เป็นงานกีฬา อ่าตรงนี้ เออเราจะไม่คัดขันครับ
เวลาวิดีโอคอลเนี่ยก็จะหยิบให้ดูทีละคู่อย่างนี้เลย จะบอกไซส์แล้วก็หงายพื้นให้ดูอย่างนี้เลยนะ
นี่ Nike Air Max สีดำเบอร์ประมาณสี่สอง
Air Max ใช่
เบอร์ใหญ่ๆครับส่วนมากเบอร์เล็กไม่ค่อยได้ขายเบอร์เล็กอย่างเงี้ยเบอร์เล็กมันก็มีแต่ผมไม่ค่อยได้เอามาขายได้ไร
สี่สิบสอง
ไม่ได้ค่อยมาส่ง
Adidas สี่สอง
อืมเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเป็นเบอร์สี่สองสี่สี่สองจะขายดีพวกซูเปอร์ตา
สี่สิบ เอเค
อ่ามือใหม่หัดขายพยายามคัดเบอร์ใหญ่ไว้ก็จะได้เปรียบ
เคน้อย เคน้อย
เวลามือใหม่หัดขายนะผมก็แนะนำในคลิปนี้ก็พยายามคัดเบอร์ใหญ่
อืม
เบอร์ใหญ่ประมาณสมมติร้อยเปอร์เซ็นต์คุณคัดเบอร์ใหญ่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เบอร์เล็กผู้หญิงติดไว้ในร้านละสามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะ กำลังดีมือใหม่หัดขายนะ
Adidas ค่ะ ตัวนี้สี่สิบเอ็ด
อ่าเนี่ยเปิดดูเห็นไหมครับงานวัยรุ่นนี่เขาเรียกงานวัยรุ่นงานไม่เชิงเออวัยรุ่นก็ได้แล้วก็คนทำงานใส่ก็ได้เห็นนะ ลาคอสนะครับของแท้นะ ไม่ใช่ของปลอมนะครับผมยกด้วยว่าจะส่งร้อยห้าสิบบาทไม่ใช่โอ้ยของปลอม
อืม ลูกค้าชอบถาม
มือสองไม่ไม่ไม่มาขายของปลอมมันเสียเวลา
ลูกค้าชอบ
ถ้าขายมือสองเอ้ยถ้าขายของปลอมไปขายมือหนึ่งของปลอมดีกว่า
ฟิล่าทรงอ้วนตัวนี้มาแรงขายดีมาก
ของแท้ เราส่งแค่ร้อยห้าสิบที่อื่นอาจจะส่งสองร้อยกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เราเอากำไรนิดเดียวแต่ขายจำนวนเยอะๆอาทิตย์หนึ่งเราขาย ให้ได้จำนวนเยอะมันก็กำไรพออยู่ได้อะไรประมาณนี้
ฟิล่า คือทุกวันนี้ไม่ต้องเอากำไรอะขายชื่อเสียงพอ
เอาชื่อเสียงพอ <laughs> พออยู่ได้พออยู่ได้พอกำไรแค่แบบ
อาดิดาสสี่สองค่ะ
กำไรน้อยๆแบบลูกค้าไปต่อได้อะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
ผมจะตั้งราคาขายร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบก็ได้แต่ไม่ได้ทำ
ตัวนี้สี่สาม Adidas สี่สามเลย
สังเกตพวกนี้ไอ้นี่เลยสวยๆเลย
อ่ะ ตัวนี้สี่สี่ Adidas เหมือนกัน
อ่านะ
เห็นไหม
เราจะมีแต่เบอร์ผู้ชายนะลักษณะว่าจะเป็นเบอร์ผู้ชายมาตรฐานนะครับสี่สิบเจ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ประมาณนี้
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
เพราะเบอร์แล้วมือใหม่หัดขายเราแนะนำในคลิปเนอะจะแนะนำทุกคลิปสำหรับมือใหม่หัดขายใครดูคลิปเราไว้เรื่อยเราจะแนะนำว่า
สี่สองค่ะ สี่สิบเอ็ด
ว่ามือใหม่ขายต้องขายแบบไหนขายไปไหนหัวตามหัวข้อที่เราขึ้นไว้แล้วกัน แต่อันนี้มือใหม่ขายสำหรับคลิปนี้ก็พยายามคัดเบอร์ใหญ่ไว้เยอะนะ เบอร์ใหญ่ไว้เป็นหลักแล้วก็ อย่าเอ่อเบอร์ใหญ่สมมติร้อยเปอร์เซ็นต์คุณคัดเบอร์ใหญ่สักเจ็ดร้อยคู่คุณคัดเบอร์ใหญ่เจ็ดสิบคู่เบอร์เล็กสามสิบคู่
เฟรดเพอร์รี่
เพราะว่าไปไปขายเบอร์ใหญ่อย่างเดียวเดี๋ยวลูกค้าผู้หญิงเข้ามามันจะไม่ได้เลยผู้หญิงเราก็มี มันก็จะประมาณเบอร์สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเป็นหลัก
ฟิล่า
อ่าเนี่ยเบอร์ใหญ่เนี่ยซีเอ็ดประมาณ ฟิล่าอ้วนก็กำลังดังใช่ไหม
ฟิล่าอ้วนขายดี
อ่า
ตัวนี้ก็สี่สิบสี่เลย
แต่ในส่วนนี้เขาเรียกว่าในไนกี้สี่สี่เบอร์เบอร์ใหญ่ก็ค่อนข้างหายาก
อ้วน ฟิล่าอ้วน
ใช่
สี่สิบ
อันนี้ฟิล่าอ้วนก็จะเป็นแบบ
ตัวนี้มาแรงเลยขายดีนะ
สไตล์
ลูกค้าบางคนมาเอาแต่ฟิล่าอ้วนอย่างเดียวเลย
ฟิล่าอ้วนนี่คือค่อนข้างดัง
อ่ะ
Discovery
Discovery ก็ขายดี แล้วก็ทรงเขาสวยมาก
ทรงเขาอ้วนอยู่แล้วทรงอ้วนอันนี้กำลังฮิตไงครับ
Discovery ยี่ห้อดีเหมือนกัน
นักศึกษานะ วัยรุ่นแล้วก็จะชอบกันอ่ะพวกนี้ขายง่ายจับราคาได้
แล้วก็ฟิล่าค่ะ
รับไปร้อยห้าสิบนี่ขายสองร้อยกว่าบาทสบายเลย
ฟิล่า
อันนี้ฟิล่ากีฬานะครับโทนสีดำ สีดำสีพื้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่
สี่สองค่ะ ตัวนี้ Adidas Superstar
นะครับดูพี่น้ำไปนะพี่น้ำจะหยิบให้ดูเรื่อยๆ
สี่สิบค่ะ ฟิล่า
แล้วเราขึ้นเบอร์โทรไว้แล้วนะครับโทรสอบถามได้หรือทักไลน์มาก็ได้ถ้าทักไลน์แล้วอ่านช้า <coughs> พยายามโทรมามันจะตอบละเอียดมากกว่า
อืม
อ่าเราก็ส่งห้าสิบคู่ขึ้นไปนะครับห้าสิบคู่จะตกที่ห้าสิบกว่าคู่หกสิบกว่าคู่ก็ได้ไม่ต้องเป็นเลขกลมๆ
เป็นเศษได้ไม่ต้องกลมๆก็ได้
ไม่ใช่ว่าห้าสิบคู่แล้วอีกล็อตหนึ่งได้ห้าสิบคู่ไม่ใช่ก็คือคุณจะสั่งเจ็ดสิบคู่แปดสิบคู่หกสิบคู่ได้
ได้หมด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง หกสิบสี่
แต่ให้ห้าสิบคู่ขึ้นไปคุณถึงได้ราคาส่งร้อยห้าสิบ
อะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ
ถามว่าราคาพวกนี้ไปจับขายเท่าไหร่ก็ขายอยู่ประมาณสองร้อยบาทราคากลางแล้วเราตั้งด้วย
อืมที่
แล้วแต่ตลาด เราจะเอากำไรน้อยแต่ขายเร็วๆเราก็
ใช่ใช่ใช่
ตั้งสองร้อยต้นๆสองร้อยกลาง
ขายไวดีว่ะ Reebok สี่สิบค่ะ ตัวนี้เป็นรองเท้ากีฬาเลย สปอร์ต Reebok แล้วก็ไนกี้ค่ะ สี่สองไนกี้
มือใหม่หัดขายอย่าลืมนะครับคลิปนี้ก็ พยายามเลือกเบอร์ใหญ่ๆสักเจ็ดสิบคู่เบอร์เล็กสมมติเอาไปร้อยคู่เงี้ยเบอร์ใหญ่เจ็ดสิบคู่เบอร์เล็กสักสามสิบคู่นะครับ
พูม่า สี่สิบพูม่า
แล้วพยายามขายรองเท้าแบบคละคละให้เบอร์มันหลากหลายเพราะ
เอซิกสี่สอง
ทุกคนเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่เบอร์อะไร
เอซิก แล้วก็ ตัวนี้ยี่ห้อดีนะทุกคน สี่สาม Buffalo ค่ะ
อ๋อบัฟฟาโลยี่ห้อดังมันจะดังเท้าหนัง
Buffalo สี่สาม ตัวนี้เป็นรองเท้ากีฬาค่ะ สปอร์ตนะ Buffalo แล้วก็ฟิล่าอ้วนอีกเห็นไหมสี่สิบเอ็ดฟิล่า แล้วก็สี่สิบฟิล่าอ้วน แล้วก็ไนกี้สี่สองค่ะ
คลิปเราถ่ายแบบชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เอ่อใครจะได้เห็นรูปกลุ่มรองเท้าที่เราที่เราทำไว้ ว่ากลุ่มรองเท้าเราจะมาอย่างเงี้ย จะมาอยู่อย่างเงี้ย กลุ่มนี้กลุ่มนี้
คือทำเพื่อให้ลูกค้าใหม่ได้ศึกษาเราจากคลิปเลยว่าที่ร้านเราขายแบบนี้
ร้อยคู่ร้อยแบบ เออลูกค้า
ถ้าตรงกับที่ลูกค้าต้องการก็คือไป
คือพูดง่ายๆนะขายคนทำงานขายวัยรุ่นหรือนักศึกษาก็คือกลุ่มนี้อยู่แล้ว เออถ้า เราส่งแค่ร้อยห้าสิบอะ เราขายจำนวนค่อนข้างเยอะกำไรน้อยๆมันดีกว่า เราไม่ได้แบบมัน ถ้าถามว่าที่อื่นขายเอ่ออาจจะขายแพงกว่านี้อะไรเงี้ย หรือว่าขายถูกกว่านี้คงไม่มีคงมีเป็นหางแล้วเป็นแบบเหมาแล้วอย่างนั้นถูก แต่เราจะไม่พูดถึงเราพูดเราส่งอยู่แค่ร้อยห้าสิบแล้วกัน แล้วก็โชว์ของเราว่าเรามีอะไรบ้างแบบไหนบ้าง แล้วคุณก็ไปเทียบเอา แล้วร้านเราคัดได้ได้โอ้โห ถ้าคัดได้แล้ว คัดกับเหมานี่มันคัดยังไงก็ได้เปรียบ
ไนกี้
เออเราก็ทำคลิปไปเรื่อยๆไอดาเนี่ยเบอร์อะไรซีซีสองเห็นไหม
แล้วก็ Adidas ตัวนี้อมตะใช่
รุ่นมึงรุ่นหายากพวกนี้โอ้โหขายสองสามร้อย
อมตะมากแล้วตะเข็บเย็บด้วยแล้วดูพื้นดิ
ไม่ใช่ราคาขายสองร้อยบาทนะเขาไปขายกันสามร้อยกว่านะ
อืม ใช่
ในเพจในอะไร
บางรุ่นน่ะ ขายแพงมาก
นะ
ฟิล่าค่ะ
อันนี้ให้พี่น้ำ
แต่เราไม่ต้องขายแพงไง เราจะได้ไปไว จะได้เปลี่ยนหน้าของไวๆอะไรอย่างเงี้ย ฟิล่าเห็นไหม บางรุ่นเขาจับกันแพงๆ อ่ะ ไนกี้ค่ะ ตอนนี้สี่สองเห็นไหม Nike Air สี่สิบสอง ก็ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูประมาณสามกระสอบเหมือนเดิมร้อยกว่าคู่
จริงๆอ่ะพอร้อยกว่าคู่ก็คือถ้าเทียบกับกองที่ถ่ายดูก่อนที่พี่น้ำเปิดก็ตรงนี้สามร้อยคู่ละ อ่าเราก็จะวิดีโอคอลสมมติว่าตอนนี้เราก็จะลุกของมันเข้าทุกวันแหละครับวันธรรมดานะ
Adidas ค่ะ
วันเสาร์ลุ้นเอาแต่วันอาทิตย์เนี่ยขนส่งมันปิด
โรสเปก ใช่
ก็ต้องลองดูว่ามีของว่าถ้าช่วงนี้มัน ซักแห้งง่ายผมคัดตั้งแต่ยังไม่ซักแล้วก็จ้างเขาเห็นซัก แล้วถึงส่งเข้ามาในกรุงเทพนะครับผม
อืม
ผมคือร้านหนึ่งในโรงเกลือแหละแต่ผมอยู่กรุงเทพแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้ขาย มาขายที่บ้านเป็นหลัก
เอซิ ลูกค้าใหม่นะ ถ้าเกิดว่าถูกใจนะ เจอคลิปนี้แล้วก็กด Subscribe กดติดตามไว้เลยนะ
ก็ติดตามเราจะรีวิวของหลายอย่างอะพี่หนามลองพูดได้
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดว่าเจอสินค้าอะไรแบบ ถูกๆ อะไรเงี้ยเราก็จะมารีวิวให้ดูหรือว่าเจอของกินอะไรอย่างเงี้ยน่ากินก็จะรีวิวให้ดูในช่อง แต่ว่า ที่สำคัญน่ะ ก็คือจะมีจะมารีวิวรองเท้า รีวิวเสื้อของที่เราขายในร้านอย่างเงี้ย ให้ดูว่ารูปแบบที่เราขายมียังไงบ้าง เราส่งยังไงอะไรเงี้ย กดติดตามเราไว้เลย หรือว่าถ้าสนใจจะคัดนะคะ โทรนัดเข้ามาคัดได้เลย ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆนะ ถ้าอยากมา ต่างจังหวัดก็นัดได้ก็คือวิดีโอคอลได้เหมือนกัน ไม่ต้องเหมาค่ะ เป็นเพื่อนกันทางไลน์แล้วก็เลือกทางไลน์ได้เลย นั่งอยู่กับบ้านเฉยๆ สบายๆ
อาทิตย์หนึ่งเราจะรีวิวคลิปรองเท้าให้ดูสักคลิปหนึ่ง แล้วนอกนั้นเราก็ในช่อง YouTube เราก็จะถ่าย
ฟิล่าค่ะ
ถ่ายสินค้าอะไรที่น่าสนใจที่ตลาดโรงเกลือหรือสินค้าอะไร หลากหลาย ถ้าใครติดตามเราอยู่ก็จะรู้ว่าเรา
ฟิล่าสี่สาม
ทำคลิปประเภทไหนบ้างนะครับส่วนนี้คือร้านของเราเอง แล้วเสื้อข้างหลังที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบรนด์เนมนะครับผมเป็นงานแฟชั่น ข้างหลังพี่น้ำที่แฝงๆนะครับ Nike Adidas อะไรพวกนี้แหละ Mizuno Asics อะไรพวกนี้มี จะขายส่งอยู่ตัวร้อยหกสิบพวกนี้ ราคาขายก็ไปขายสองร้อยบาท เป็นงานแจ็คเก็ตไม่ใช่เสื้อกันหนาวนะจะกันหนาวกันลมได้แต่เป็นเป็นแบบบางแบบแฟชั่นมากกว่า อย่างที่เห็นนะครับ
ใส่เที่ยวได้ ใส่ออกกำลังกายได้
ใครขับแว้นได้
ขับรถได้ อาดิดาสค่ะ
อันนี้ก็ขายดีแต่ว่าตอนนี้ของมัน หมดออกไปเยอะ เออ
แล้วก็ New Balance ค่ะ
คัดของแล้วก็ให้คนรีดยังไม่เข้ามา
New Balance สี่สาม
อ่าวันนี้เบอร์ใหญ่
แล้วก็ Fila อ่ะ ตัวนี้ก็สี่สองนะคะ Fila ตัวนี้เป็นสาม step ตีน
เราพยายามลงอาทิตย์หนึ่งคลิปหนึ่งนะครับรีวิวครั้งหนึ่งจริงๆมันจะรีวิวทุกวันก็ได้แต่มีลูกค้า
อืม
พอเลยมันมันก็เลยเอ้ยคลิปเดียวครั้งเดียวก็พอละอาทิตย์หนึ่งครั้งเดียวก็พอละ แต่ให้ดูคือ การรีวิวของเราก็คือให้ดูว่ารูปแบบที่เราคัดกลุ่มร้านรองเท้าเราจะเป็นประเภทนี้ และขายเกรดเดียว
อืม
ขายเกรดเดียวเลยส่งแค่ร้อยห้าสิบใครหาตัวถูกผมไม่มีตัวเหมาแบบ ร้อยคู่ห้าพันหกพันอะไรเงี้ยผมไม่มีอันนั้นมันหาง คือถ้ามันสวยมันก็จะเป็นคู่เล็กอะ
พูม่า
คู่เล็กๆถ้ามันขาดเย็บก็จะเป็นคู่ใหญ่นะเขาเรียกว่าเหมากันผมไม่มีขาดเย็บหน้าเท้าผมไม่มี
อาดิดาสค่ะ
สี่สองตัวนี้
แล้วก็ไนกี้ คือจะบอกเลยว่าทุกคนเป็นทรงเนี้ยขายดีมากเลยนะ
ทรงเรียวเขาเรียก
อืม
ทรงเนี้ยขายดีสุดแล้ว ทรงเรียวทรงใส่เที่ยวขายดี
อ่ะ อุ้ยตัวนี้ใหญ่นะ สี่ผ้าเลยนะ
สี่ห้าจะมีเป็นบางคู่แต่เราไม่ได้พูดถึงนะเราแค่มาตรฐานพอ
หรือว่าลูกค้าบางคนที่แบบว่า พี่ส่งรูปมาให้ดูเนี่ย พี่ผมจะเอาอย่างเงี้ยสัก ห้าสิบคู่เลยร้อยคู่เลยอย่างเงี้ย
ไม่ต้องส่งมา
คือไม่ได้
เวลาการซื้อส่งอ่ะเราต้องดูที่ร้านร้านเขาส่งแบบไหนแล้วเราไปไปเลือก
ก็สังเกตดิที่หยิบมาให้ดูเนี่ย
ไปดู
มันซ้ำไหมล่ะใช่มันก็ไม่ซ้ำเลย
โอ้แบรนด์หมดเลยแบรนด์เนมเลย
มันก็เป็นรูปแบบ ต่างๆหลากหลาย แล้วก็ยี่ห้อมันก็จะหลากหลายจะค้ากันไปเลย แต่เป็นแบรนด์หมดอืม
แต่เป็นยี่ห้อดัง
เป็นแบรนด์ตลาดหมดเลยอย่างเงี้ย
แบรนด์ยี่ห้อดังๆยี่ห้อตลาด
อ่าฟิล่าค่ะ
ส่วนมากยี่ห้อที่แตกต่างก็จะมีพวกฮอว์กินอะไรพวกเนี้ย พวกแล้วมีหลากหลายเหมือนกันแต่ว่ารูปทรงมันจะสวยพวกนั้นรูปทรงมันจะสวย
ฟิล่าสี่สอง ทรงเนี้ยมาตัดแล้วขายดีมากเลยนะทุกคน คือใส่ได้ทุกโอกาสไง Reebok ค่ะ ตัวนี้เป็นทรงกีฬา สปอร์ต สี่สอง Reebok ตัวนี้สวยมาก แล้วก็ Nike อีก เห็นไหม ไนกี้ สี่สิบเอ็ด คือเขาจะใส่ได้กับทุกทุกชุด เขาจะเรียบร้อยไง ไม่น่าเกลียด ใส่ได้กับทุกชุดทุกโอกาสเลย โอ้ย อืม
แนะนำอีกอย่างเนี่ยอย่าลืมนะเวลาคัดกันนะครับผมผมจะบอก แต่ละคลิปที่รีวิวผมก็จะบอกว่ามือใหม่หัดขายว่า เริ่มยังไงนะครับการคัดก็อย่าลืมนะเบอร์ใหญ่ ต้องผสมกับเบอร์เล็กนะอย่าคิดว่าขายเบอร์ใหญ่อย่างเดียวแล้วมันรอดนะมันไม่ใช่นะ ตลาดการตลาดแม่งเสร็จเลยนะ ขายรองเท้ามันมีไซส์นะครับผมเกิดไปขายเบอร์ใหญ่อย่างเดียวมันก็มีแต่คนตัวใหญ่เข้ามาซื้อเลยคนตัวเล็กๆก็บางทีเท้าผู้ชายก็มีสี่สิบตรงนั้น
คนตัวเล็กๆหรือว่าผู้หญิงเวลาเข้ามาก็จะพลาด
มันที่สวยๆกิ๊บๆเลยโอ้โหมันจะพลาดมันกลายเป็นขายไม่ทั่วถึงกลายว่าของจมนะครับผม แล้วหลากหลายก็แต่ว่าเอาส่วนน้อยก็ได้ถ้าคิดมั่นใจว่าตรงนั้นผู้ชายเราเดินผ่านร้านเราเยอะใช่ป่ะ ก็ขายเจ็ดสิบสามสิบก็ได้ผู้ใหญ่ผู้ชายเจ็ดสิบผู้หญิงสามสิบ
ครั้งแรกมันก็ต้องหลากหลาย
นะ แล้วร้านเราชัดเจนนะครับก่อนกล้ารีวิวให้ดูอยู่แล้ว รีวิวให้ดูว่าของมีประเภทไหนแล้วก็กล้าให้ลูกค้าขายโคตรชัวร์กล้า เอ่อวิดีโอคอลลูกค้าทีละคู่เลยใช่ไหม
ใช่
เราไม่ต้องเหมาเหมาคือนี่แม่งซุกของอยู่แล้ว การยกกระสอบแม่งเหมาคือการยกกระสอบอะ
คือ เหมาไม่มีโอกาสเลือกแม้กระทั่งไซส์แม้กระทั่งสี
แล้วมีโอกาสจะเลือกขาดหรือไม่ขาดด้วย
รูปแบบใช่ ฟิล่า
คือรูปรูปแบบก็แย่แล้วเลือกรูปแบบไม่ได้นี่แม่งก็ไม่ต้องขายแล้วรองเท้าบอกตรงนะ
อืม
คือแม่งจะซื้อรองเท้าไปขายแต่เลือกรูปแบบของรองเท้าไม่มีโอกาสเลือกอะต้องเหมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งบอกตรงนะ ทำไมอันนี้เป็นไรนะ
ไนกี้ สี่สอง
เนี่ยเหรอ
ข้างๆ แล้วก็ Adidas สี่สิบเอ็ดค่ะ ข้างข้าง แล้วก็ Nike Air Max ตรงนี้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 
ยังมองไม่เห็นเลย
สี่สามค่ะ
ข้างในข้างนอก
แล้วก็ฟิลล่า ฟิลล่าตัวนี้เปิดส้น อ่ะ แล้วก็ฟิลล่าอ้วนอีกเห็นไหม สี่สิบสองครึ่งตัวนี้ ฟิลล่าค่ะ
จัมเปอร์
พูม่าสี่สอง วิเซนเต้ อ่ะ สมอคว่ำค่ะ สี่สองเหมือนกัน สี่สิบ Nike Air Max สี่สิบ ใส่เที่ยวได้ ใส่เล่นกีฬาก็ได้ด้วย อ่ะ แล้วก็ฟิล่าอ้วนค่ะ ตัวนี้ก็สี่สองนะ ฟิล่า Adidas ค่ะ สี่สองเหมือนกัน ก็จะเป็นไซส์ผู้ชายล้วนอะเนอะรอบเนี้ย ไม่มีผู้หญิงเลย อ่ะ สี่สองค่ะ Adidas Gazelle
ก็บอกแล้วว่าวันนี้เรารีวิวไซส์ผู้ชายไปแล้ว มันมาไซส์ผู้ชาย มีแต่เบอร์ใหญ่อะเบอร์ผู้ชายอย่างเดียวอะ วันนี้นะวันนี้ที่รีวิวจริงๆเบอร์ผู้หญิงก็มีเบอร์ผู้หญิงก็สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
Adidas
ก็มี แต่ว่านี่ให้ดูนี่คือเบอร์ผู้ชายก่อนเป็นหลัก
หืม จริงๆมันเท่ากับสี่สิบสี่ไทยอะนะหรือมันเขียนสี่หก ไนกี้ คือมีแต่ไนกี้ล้วนๆเลยอะหยิบมาเนี่ย Nike Air Max
Nike Adidas Nike Adidas อย่างเดียว
Air Max แล้วก็ Air Max อีก ตัวนี้สี่สองค่ะ Nike Air ก็คือมีลูกลม แล้วลูกลมจะไม่แตกนะทุกคน Fila สี่สิบสอง ใส่เที่ยวได้แล้วก็เล่นกีฬาได้ด้วยตัวนี้วิ่งได้ ออกกำลังกายได้ ตัวนี้ใส่เที่ยวอย่างเดียว ตัวนี้สี่สิบค่ะ Adidas คือทุกคู่เนี่ยส่งคู่ละร้อยห้าสิบเท่านั้นนะ แล้วก็เลือกได้ด้วย ขั้นต่ำห้าสิบคู่ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย
โหร้านนี้ เลือกได้ก็ได้เปรียบแล้ว
วิดีโอคอลเลือกได้ค่ะ ต่างจังหวัดไม่ต้องมาให้เปลืองน้ำมัน ไม่ต้องมาให้เปลืองนู่นเปลืองนี่ นั่งอยู่บ้านเฉยๆก็ดิกนิ้วแล้วก็เคลียร์เคลียร์ เนี่ยสี่สิบสามค่ะ
เป็นเพื่อนทางไลน์แหละเปิดวิดีโอในไลน์แหละแล้วหยิบไปดูทีละคู่เหมือนพี่น้ำหยิบอย่างเงี้ยแหละ
แล้วก็จะบอกไซส์แล้วก็หงายพื้นให้ดูด้วย
เออ
อ่า เห็นไหม ชัวร์ปะล่ะ
โอ้โหขายโคตรชัวร์ แต่ถ้าใครโอ้โหไปเหมามาก็ได้ก็แล้วแต่มึงเจ๊งเลยบอกให้
คือ ของเราอันดับแรกก็คือไม่มีขาดเย็บหน้าเท้านะทุกคน นะ ไม่จะไม่มีขาดเย็บหน้าเท้าอยู่แล้วเนี่ย อย่างเปิดกระสอบมาเราก็จะมาดูก่อนตัวไหนขาดก็โยนออกไป ไม่จำเป็นต้องเอามาขายให้ลูกค้าไง
แล้วงานพวกนี้ส่งร้อยห้าสิบก็ถูกนะ
ใช่
ที่อื่นนี่ยังต้องมีร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยยี่นะ งานไอดาร์งานเบอร์ใหญ่เงี้ย
ฟิล่าสี่สิบเอ็ด
นี่ส่งให้ร้อยห้าสิบถูกนะผมส่งเอากำไรน้อยไม่ใช่กำไรแบบเอาไปเอาตาย
เห็นไหมฟิล่าอีกแล้ว
คือขายมานานแล้วแต่ขายจำนวนนี้เยอะแค่นั้นเอง มันจะกำไรเยอะขึ้นเองเอาแค่พอแบบ
Reebok สี่สิบเอ็ด
ตามเศรษฐกิจแล้วกัน
Reebok นะคะ คือเวลาคัดของไปขาย
แต่ถ้าเกิดว่านู่นถูกกว่านี่ถูกกว่าไปเลยครับอันนี้ไม่ได้ว่าไป ได้เลยเพราะว่า
Le Coq
อันนี้แล้วแต่สิทธิ์ของลูกค้าเลยผมไม่ได้ว่าอะไร
Sacai
แต่ถ้าใครอยากได้กลุ่มนี้เกรดนี้แล้วคัดได้มาได้เลย
อืม
เรารับลูกค้าทุกคนและอย่าลืมนะเออลูกค้าเก่าถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้ววะทักไลน์มาแล้วผมไม่อ่านนี่ปั๊บมันผมมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์นะผมเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วไลน์มันคาใช่ป่ะน้ำมันยังไงไม่รู้มันบอกไม่ถูกไลน์มันซ้อนกันแล้วเราจะไม่เห็นนะพยายาม
ใช่
add เบอร์ใหม่
โทรหรือไม่ก็โทรเลย
โทรเลย เรื่องไลน์นี่สำคัญนะบอกไม่ถูก มันเปลี่ยนเครื่องไงผมเปลี่ยนเครื่องเครื่องมีปัญหา โอเคตามนี้แหละ
แล้วก็ไนกี้ค่ะ
แล้วกองนี้อยู่ประมาณสามร้อยคู่แล้วประมาณนะจริงๆเป็นสามร้อยคู่ ใช่ไหมเยอะแยะหมดเลย
Adidas คือที่เอาให้ดูที่ยกให้ดูในในเนี้ยนะ คือแบบมี Nike Adidas Fila ล้วนเลยอ่ะ
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออใช่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็บอกเบอร์โทรไปอีกที
คือ อืม เบอร์โทรพี่ชัดก็ศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งสามแปดหกแปดพี่น้ำก็ศูนย์แปดห้าหนึ่งสองหนึ่งสี่แปดเก้าเก้าสนใจก็โทรมาเลยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะลูกค้าเก่าก็อาจจะรู้อยู่แล้ว อ่า โทรมาเลยแล้วก็ร้านเปิดทุกวันของก็ยังเข้าอยู่ทุกวัน เพราะว่าช่วงนี้มันหมดฝนแล้วไง
เยอะของเยอะครับ
อ่า มีมาตลอด
ก็ต้องโทรนัดกันหน่อยลูกค้ามันเยอะ
ใช่ใช่ ก็คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าต่างจังหวัดไม่อยากวิดีโอคอลคือ พี่เดี๋ยวผมจะเข้ากรุงเทพวันนั้นวันนี้ ก็คือต้องนัดนิดนึง นัดแล้วคือเราจะได้บอกว่าเออวันนี้มีของเข้านะ คืออยากอยากให้มาวันที่ของเข้า รอวันที่คุณว่างอ่ะ คุณอย่ารอ คือถ้าเกิดว่ามีของเข้า
ว่างมันจะไม่มีของลูกค้าคนอื่นเขาก็ตัดไปหมดสิ
ใช่ใช่อย่ารอให้ตัวเองว่างคือ
ของแต่เวลาจะซื้อของไปขายพยายามโทรถามว่าของเข้าวันไหนวันไหนวันนั้นว่าวันของวันไหนเยอะเอาวันนั้นเลย
อืม ใช่ค่ะ
อย่าเดี๋ยวผมว่างวันนู้นเดี๋ยวค่อยมาไม่อย่าทำอย่างนี้มันมันมันไปร้านไหนก็เสียเปรียบ
มันไม่ได้มันไม่ได้ มันต้องต้องให้
เออ โอเคแหละแค่นี้แหละไม่มีอะไรนะก็อย่าลืมนะลูกค้าใหม่ก็อย่าลืมนะครับคัดเบอร์ใหญ่ประมาณถ้าซื้อร้อยคู่คัดเบอร์ใหญ่มาแล้วเจ็ดสิบเบอร์เล็กสามสิบกำลังสวยให้มันค้าอยู่ในร้านทั้งมีผู้หญิงผู้ชายไม่ใช่ไปขายผู้ชายเดี๋ยวผู้หญิงเข้ามาไม่ได้ซื้อเลยอะไรเงี้ยผู้หญิงก็ซื้อรองเท้ามือสองเยอะนะผมบอกรู้แค่นี้แหละเดี๋ยวรีวิวให้ดูใหม่
ใช่ อ่าโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ